ครับก็สวัสดีน้องๆ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ซึ่งออนไลน์มาจากทั่วประเทศนะครับ ในวันนี้มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่มาเข้าร่วมงานเปิดบ้านมหาลัยนอร์ทกรุงเทพ ปีพุทธศักราช 2564 หรืองาน NBU Open House 2021 ในวันนี้นะครับ ซึ่งเราจัดในรูปแบบออนไลน์นะครับ แล้วเราก็มีการให้ความรู้ต่างๆ แก่นักศึกษานักเรียนต่างๆด้วย โดยที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโท และก็ปริญญาเอกนะครับ โดยเราเปิดสอนใน 7 คณะวิชา แล้วก็หลักสูตรปริญญาตรีเราเปิดสอนประมาณ 30 สาขาวิชานะครับ ซึ่งน้องๆคงจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเรียนในระดับอุดมศึกษาต่างๆแล้วนะครับ และงานในวันนี้เนี่ยเราก็ยังมีการจัดมินิคอนเสิร์ตนะฮะให้ความรู้และก็ความบันเทิงแก่น้องๆ นักเรียนนักศึกษาทุกคนด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ นักเรียนนักศึกษาจากทั่วประเทศนะครับ ที่เข้ารับชมงานเปิดบ้านมอนอร์ทกรุงเทพแบบระบบออนไลน์นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการศึกษาในการเล่าเรียนนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะฮะเข้าสู่ครอบครัวของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ขอขอบคุณนะครับ